สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้พี่การก็อยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ ในป่ามาเก็บบักบลูเบอรี่ค่ะพี่น้อง บักบลูเบอรี่พี่น้องเอ้ยพวก ซะมันดกคักดกแน่พี่น้อง นี่ตาหน่วยใหญ่ๆว้าเปิดล่ะ พี่น้อง หน่วยใหญ่อีหลีหั่นเบิ่ง หลายแฮงพี่น้องเบิ่ง แม่นเบิดจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่แม่นเบิดป่ามันเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเก็บมื้อนี้เฮาเอาถังมา6ถังพี่น้อง จักสิได้หลายปานใดถ้าเบิ่งกันยามมื้อแลงบัดตอนพี่การกลับเนาะ อันนี้พี่การบ่ได้เอาขาตั้งโทรศัพท์มา นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง นี่แนวตักพี่การ แนวตักก็สิประมาณลักษณะประมาณนี้ก็สิส่วนเอาจั่งซี้เนาะพี่น้องส่วนเอาหน่วยมันขึ้นมาเนาะ นี่ก็สิเทิงใบเทิงหน่วยแต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นหน่วยมันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่เบิ่งดู แต่สะออนนวลอุบหุบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะค่ะมื้อนี้6คุเฮาสิผ่านบ่ ถ้าซ่อมเบิ่งกันพี่น้อง ดกแฮงพี่น้อง เด้อ แม่นเบิดพี่น้องโค้งนี่แม่นเบิดเบิ่งดูมีแต่หน่วยใหญ่ๆ พู้นน่ะ หม้องนี้หน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ เพี้ย พู้นน่ะ ว้าย การสะออนแฮง ย้านแต่พ่อใหญ่เท่านั้นล่ะเอิ้นเดี๋ยวนี้ เราอยากเมือบ้านเราก็สิเอิ้นโทรเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่ง แม่มาเก็บบักอันนี้ หลายแฮง เพี้ย แต่มันหน่วยบ่ค่อยใหญ่ บางหม่องมันเป็นบางต้นบางอุ้มก็หน่วยใหญ่อยู่ เก็บทั่วๆกันไป นี่ มันสิก็หน่วยใหญ่อยู่นี่ มื้อนี้พอแค่นี้พี่น้องยุงตอดหลายแฮง ตั้งใจแล้วว่าสิบ่เก็บแต่ว่า แม่ใหญ่ข้างบ้านเลานั่นเก็บบักราสเบอร์รี่มาให้เนาะพี่น้องพี่การก็เลยเดี๋ยวต้องมาเก็บบักอันนี้ไป คืนเลาเนาะ เลาเพิ่นสั่งอีกหมู่เลาก็สั่งอีกบัดนี้ก็เลยไหนๆก็มาแล้วก็เลยว่ามาเก็บ <sighs> พอแล้วบ่ไหวแล้ว ปวดแอวทั้งก็หิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ก็ยุงตอดหัวจนตะลึกตนสาด <laughs> เอาแล้วมาทรมาน ยุงตอดหัวพ่อใหญ่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอด้วยค่ะไว้พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
It's so hot. It's so hot.